สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงอารมณ์อีกตัวหนึ่ง นั่นคือ Envy หรืออิจฉา ส่วนจะเป็นอะไร มีความหมายอย่างไร เราจะมาว่ากันครับ คำจำกัดความ หมายถึงความรู้สึกหรือการแสดงความไม่พอใจต่อคนบางคน เนื่องจากผลงานของเขาเหล่านั้น หรือสิ่งที่คนอื่นครอบครอง ไม่ว่าเรื่องความโชคดีหรือผลประโยชน์ที่ได้รับจนรู้สึกละโมบในสิ่งที่คนอื่นมี สัญญาณและอาการ ตาร้อน ขมขื่น เคืองแค้น มีความรู้สึกแย่ๆต่อคนที่กำลังทำดี แทนที่จะสาธุยินดี คนที่อิจฉาบางครั้งพบว่ามันช่างแสนยากที่จะมองย้อนตัวเอง หรือมีวัตถุวิสัยอย่างเป็นกลางในสถานการณ์นั้นๆ ความอิจฉาถือเป็นอารมณ์ที่มีปัญหามากที่สุด และเป็นอารมณ์ในเชิงทำลาย ความอิจฉาเกิดจากความรู้สึกสำนึกของความไม่ปลอดภัย ความไร้คุณค่า และความเชื่อมั่นในตนเองต่ำลง ความอิจฉาจึงเป็นความอยากได้ในสิ่งที่คนอื่นมี อาทิเงินทอง โชคลาภ ความรัก หรือความสัมพันธ์ที่ดีกว่า การงาน หรือที่เกี่ยวพันกับวัฒนธรรม ท่านอาจคิดว่า ทำไมต้องเป็นพวกเขานะ พวกเขาไม่สมควรจะได้รับเลย ฉันนี่สิสมควรจะได้รับมากกว่า อารมณ์ตัวนี้จึงท่วมท้นในใจ อึดอัดคับข้องใจ และรู้สึกเจ็บปวดที่ได้เห็นชีวิตของเธอ ที่กำลังโดดเด่นและได้รับความชื่นชมจากคนอื่น ซ้ำยังพาให้ท่านตำหนิในความโชคดีของคนอื่นอีกด้วย เมื่อเชื้อไฟความอิจฉาถูกสุมเติมมากเข้า มันก็จะส่งผลให้เราสปอยเรื่องต่างๆนานา สร้างรอยด่างพร้อยชื่อเสียง เริ่มตกแต่งกุข้อเท็จจริง เริ่มโทษความโชคร้าย เริ่มหาข้ออ้างผิดๆ ซุบซิบ วิจารณ์แบบเปิดเผย หรือโกหกเพื่อประโยชน์กับตัวเอง ในกรณีเลวร้ายสุดๆแล้ว คนที่อิจฉาจะพยายามเอาชนะเป้าหมายที่ตัวเองอิจฉา ด้วยการอาศัยความน่าเชื่อถือแบบไม่เหมาะสม หรือเลยเถิด เช่น ระราน ก่อกวน รังควานใจ เป่าหู หรือซ่องสุม รวมหัวรุม หรือแบ่งแยกคนที่เขาไม่ปลื้ม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การสนับสนุนและชี้แนะ ท่านรู้สึกไหมว่าบางครั้งท่านก็เต็มไปด้วยความอิจฉา ท่านอยากได้ในสิ่งที่คนอื่นเขามีหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย แต่คนอื่นกลับมีเสียอย่างนั้น บางทีมันอาจเป็นเพราะตัวท่านเองนั่นแหละ เป็นตัวฉุดรั้งยิ่งกว่าเรื่องอื่นๆ หรือคนอื่นๆ ถ้าหากท่านพบว่าตัวท่านเองอยากได้ ในสิ่งที่คนอื่นเขามี แล้วทำให้ท่านเกลียดคนเหล่านั้นแล้วก็ต้องขอแนะนำให้ท่านหายใจลึกๆสักหน่อยแล้วล่ะนะ ทีนี้ขอให้ท่านลองมองไปยังกระจกเงา แล้วมองดูให้ดีว่าท่านเองก็มีคุณค่าในแบบของท่านนะ ท่านมีความเก่ง มีพรสวรรค์ มีความสามารถพิเศษ และท่านสามารถวางแผนสร้างผลงานตามเป้าหมาย และแรงบันดาลใจของท่านเองได้ เพราะอะไรหรือ ก็เพราะท่านทำได้น่ะสิ ขอให้เชื่อและเห็นคุณค่าในตัวเอง จากนั้นมองดูคนอื่น ผู้ซึ่งได้เดินตามเส้นทางของเขา ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยซ้ำ แต่จงชื่นชมและยินดีไปกับพวกเขาเถอะ ความสำเร็จจะมาเยือนสำหรับผู้ที่ทำงานหนักและจดจ่อมุ่งมั่นกับพลังงานในทิศทางที่เป็นบวก ท่านทำได้ไหม ก็จบลงไปแล้วสำหรับอารมณ์ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าความอิจฉามันบั่นทอนสุขภาพจิตเราได้ไม่เบา ใช่ครับ มันยังมีตัวอื่นที่แรงกว่านี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ